สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ Google Looker Studio และ Google Sheet นะครับ วันนี้จะมาเรียนรู้การสร้างนะครับโปรแกรมตรวจสอบคะแนนแบบง่ายๆนะครับโดยการที่ให้ผู้เข้าสอบเนี่ย กรอกรหัสประจำตัวผู้สอบเข้ามานะครับแล้วก็ดึงเฉพาะข้อมูลของตัวเองไปแสดงเท่านั้นนะครับ ไม่ดึงข้อมูลคนอื่นไปแสดงนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้ามาใน Google Sheet นี้นะครับเราจะนำข้อมูลไปแสดงผลที่ตัว Looker Studio นะครับ วิธีการนะครับ ให้ทุกท่านมาที่ lookerstudio.google.com นะครับ และตรวจสอบก่อนว่าบัญชี Account Google อันนี้นะครับเป็นบัญชีเดียวกันกับ ที่ได้เก็บ Google Sheet ไว้นะครับต้องเป็นบัญชีเดียวกันนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะเชื่อมโยงกัน เสร็จแล้วครับที่ lookerstudio.google.com ให้คลิกสร้างรายงานว่างเปล่าบวกขึ้นมาเลยตรงนี้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อันดับแรกเนี่ย จะให้เชื่อมต่อข้อมูลก่อน นะครับข้อมูลเราอยู่บน Google Sheet เราก็เลือก Google Sheet นะครับ ชื่อชีตว่า Score Table นะครับก็คือตรงนี้นะครับด้านบนแท็บนี้ผมตั้งชื่อว่า Score Table มีชีตเดียวก็คือชีต1นะครับกดเพิ่มไปเลย ใช้แถวแรกเป็นส่วนหัวนี่คืออะไรก็คือว่าตารางของเรานะครับในแถวแรกเนี่ยเป็นชื่อหัวตาราง ชื่อหัวคอลัมน์นั่นเองนะครับกดเพิ่มเข้าไป เพิ่มในรายงานนะครับปึ๊บ ข้อมูลมาแล้วนะครับ แต่เราจะยังไม่ใช้ตารางตัวนี้ ให้คลิกกดปุ่ม delete บนคีย์บอร์ดได้เลยนะครับเอาออกไปก่อน จากนั้นครับเราจะจัดการแหล่งข้อมูลไปที่เมนูแหล่งข้อมูลจัดการแหล่งข้อมูลที่เพิ่มนะครับ แก้ไข อันนี้เนี่ยคะแนนโอเคเป็นตัวเลขถูกแล้วนะครับชื่อนามสกุลข้อความผลการพิจารณาข้อความก็คือผ่านไม่ผ่าน ถูกแล้วนะครับ ส่วนรหัสประจำตัวสอบเนี่ยเป็นวันที่ไม่ใช่นะครับประเภทข้อมูลต้องเป็นข้อความ นะครับ จะได้ง่ายต่อการสืบค้นนะครับและรหัสเนี่ยเราไม่ได้เอาไปบวกลบคูณหารแล้วก็ไม่จำเป็นต้องตั้งเป็นตัวเลขด้วยนะครับ กดเสร็จสิ้นไปนะครับสำหรับท่านที่มีคอลัมน์อย่างอื่นเช่นคอลัมน์วันที่นะครับก็ปรับเป็นวันที่นะครับตามประเภทของข้อมูลที่ท่านได้เก็บไว้นะครับ เสร็จแล้วกดปิดนะครับ กลับมาที่หน้านี้ครับเริ่มเลย หลักการผมคือจะสร้างหน้าจอนะครับให้ผู้เข้าสอบเนี่ยกรอกรหัสประจำตัวสอบเข้ามาแล้วดึงข้อมูลคะแนนสอบกับผลการพิจารณาผ่านไม่ผ่านไปแสดงผลเฉพาะของ เขาคนนั้นคนเดียวนะครับ ให้ท่านเพิ่มตัวควบคุมนะครับไปที่ช่อง Input ก็คือช่องสำหรับกรอกข้อมูลนะวางไปเลยนะครับ ขยายนิดนึงนะครับอันนี้ตกแต่งได้ตามความสวยงามเลยนะ ซึ่งมันจะออโต้มาเป็นรหัสประจำตัวสอบแต่ถ้าไม่ให้หรืออยากจะให้ค้นหาด้วยชื่อนามสกุลก็ได้นะครับ หรือด้วยอะไรก็ได้ให้เลือกนะครับคลิกที่ช่องการควบคุมแล้วเลือกคอลัมน์ที่ต้องการให้เป็นคอลัมน์หลักในการค้นหาข้อมูล ซึ่งจะใช้เป็นรหัสประจำตัวสอบอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ค่าเริ่มต้นให้ใส่ขีดไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ รูปแบบ ปรับฟอนต์ได้นะครับ ปรับฟอนต์ใส่สีได้ตามต้องการเลยในส่วนนี้ผมจะยังไม่ลงรายละเอียดในส่วนของการใส่สีนะครับ ให้ระบบใช้งานได้ก่อนนะครับ ต่อมาเมื่อใส่รหัสไปแล้วเราจะเอาชื่อนามสกุลมาแสดง ให้ลากคอลัมน์ชื่อนามสกุลจากทางด้านขวามือ มาใส่ใน แผงกระดานแดชบอร์ดของเราได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะขึ้นมาเป็นตารางนะครับ ว่าไม่มีข้อมูลเพราะอะไร เพราะว่านะครับเรายังไม่ได้ใส่รหัสประจำตัวสอบเลยว่าคนคนนี้คือใครนะครับ งั้นผมขอใส่ไว้ก่อนเพื่อที่จะใช้ test ข้อมูลในตัว 10.1 Enter คือโรเบิร์ตนะครับ ซึ่งเราจะแสดงผลแบบนี้เนี่ยก็ดูไม่สวยงาม ให้ทุกท่านมาที่รูปแบบ นะครับแสดงส่วนหัวไม่ต้องแสดงนะครับ เพิ่มฟอนต์สักนิดหนึ่งนะครับ หมายเลขแถวไม่ต้องแสดง นะครับ เลขหน้าไม่ต้องแสดง นะครับแค่นี้พอ เมื่อใส่รหัสไปแล้วเนี่ยก็จะขึ้นมาเลยว่าข้อมูลนี้คือของใคร ต่อมาเอาคะแนนมาครับ ลากมาวางแบบนี้นะครับ มันก็จะออโต้เลยนะครับเป็น total อันนี้แทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับลากวาง อยากจะทำเพิ่มฟอนต์อะไรก็รูปแบบนะครับ ขนาดตัวอักษรนะครับไปอยู่ด้านบน28ไม่พอขอ60ทีนี้ได้65แล้วผ่านไม่ผ่านล่ะก็ลากผลการพิจารณา มาวาง เป็นตารางอีกแล้วนะครับไปที่เมนูรูปแบบ ส่วนหัวไม่เอา หมายเลขแถวไม่เอา แสดงเลขหน้าไม่ต้องนะครับ ทีนี้นะครับ การตั้งค่านะครับของเราเนี่ย แสดงผลได้แล้วกลับไปที่รูปแบบนะครับ ขยายฟอนต์หน่อย10นะครับ ผ่านแบบนี้นะครับ อันนี้ผมจะยังไม่จัดความสวยงามนะครับอันนี้แสดงให้เห็นถึงการเชื่อมต่อก่อนเสร็จแล้วนะครับ เทสดูนะครับ11002ล่ะ ไม่ผ่านไหมนะครับได้59คะแนนไม่ผ่าน คนที่3ล่ะ72คะแนนผ่านนะครับจะสังเกตได้ว่ามันดึงรหัสตัวนี้มาแล้วก็ไปดูว่าชื่ออะไรได้คะแนนเท่าไหร่ผ่านหรือเปล่านะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราสามารถที่จะ แชร์นะครับกดแชร์แบบนี้ นะครับ แล้วก็ลิงก์นะครับ อาจจะเป็นสาธารณะก็ได้นะครับ แล้วเลือกตรงนี้เนี่ย เป็นผู้ดูเท่านั้นนะครับอย่าเลือกเป็นผู้แก้ไขนะครับไม่งั้นเขาจะมาแก้แบบฟอร์มของเราได้หมดเลย กดคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งให้กับนักศึกษาหรือเอาไปแปะไว้บนชั้นเรียนได้เลยนะครับเขาก็จะเข้ามากรอกรหัสของเขาแล้วก็ขึ้นคะแนนของเขานะครับ ส่วนการตกแต่งสีเนี่ยทุกท่านคลิกกล่องที่ต้องการจะแต่งแล้วก็ไปที่รูปแบบนะครับ เนี่ยก็จะมีนะครับ สีตัวอักษรนะครับ ปรับขนาดเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ สีพื้นหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคในการเชื่อมต่อข้อมูล Google Sheet เข้ากับ Looker Studio พร้อมกับมีช่อง Input สำหรับให้มาใส่รหัสของตัวเอง แล้วก็ดึงมาเฉพาะข้อมูลของตัวเองเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็สามารถไปประยุกต์ใช้นะครับ กับ ระบบงานได้หลาย ๆ ระบบเลยนะครับ